เบนซ์เลวนยูสองศูนย์สี่นะครับรถคันนี้มีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำเดือวันนะครับรีโมทกดล็อกกดเปิดได้ปกตินะครับแต่เวลาบิดสตาร์ทนะครับเสียกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทบิดออนนะับไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับเสียงไดสตาร์ทไม่ทํางานนะครับซึ่งเป็นอาการประจําของรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะทาการรื้อหาสาเหตุนะครับ หลังจากทําการลื้อรถหาสาเหตุนะครับก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับก็คือตัวนี้นะครับล็อกคอรพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับผมถอดออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทาการเปลี่ยนล็อกคอตัวใหม่นะครับแล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทางานเหมือนเดิมนะครับหรือถอดถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่ลงทะเบียนทุกระบบครบนะครับแล้วก็ทําการเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับไม่มีโค้ดที่มีปัญหานะครับกุญแจรีโมทใช้งานได้ทุกดองเหมือนเดิมนะครับ กดล็อกกดเปิดนะครับทดสอบสตาร์ทนะครับเสียบกุญแจมีกุญแจออนนะปัดได้ปกติทุกอย่างนะครับสตาร์ทครับติดเรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดใช้รถเบนซ์นะครับมีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้คอพวงมาลัยล็อกไฟน้ำปัดเลือนไม้ไม่ขึ้นนะครับขึ้นแต่เลขกิโลตรงกลางจอนะครับบิดสตาร์ทเงียบนะครับมีบริการหรือถอดซ่อมถึงที่นะครับ0826166655ช่างกุญแจไทยดีบริการครับ